นี่เมื่อกี้ได้การ์ดอะไรเอ่ย มันแพงไหมอะทุกคน อุ๊ย น่ารักมาก บูลด็อกสีม่วง Nightmare นะการ์ด Nightmare นี่ ใครรู้มั่งเท่าไหร่ stream อะไรอะ การ์ดน้องหมาเน่า โหดร้ายมากอ่ะ จริงเหรอเพหลอกปะเนี่ยหลอกปะเนี่ย ไหนว่าเนี่ยคุณอิสระเล่ก็ได้การ์ดหมาเน่าเท่าไหร่ ไม่แน่ใจแพงของดี การ์ดหมาเน่าเหมือนผมได้เมื่อบ่าย เดี๋ยวไปแบ่งกับคุณเนทนะ คุณสันติด้วย หารสาม หารสาม อย่างไม่ได้ก็4-5 แสนเก็บไว้ได้ เดี๋ยวเนยเดียวให้หลังจบ stream เอาไปขายนะ เฮ้ย มันไม่ใช่หมาเน่า มันคือหมาม่วง นี่นะทุกคนของที่สวมใส่นะคะ แล้วก็กำลังจัดการกับมอนนะคะ ใน map พีระมิดเหรอ ใน map นี้แหละ ชั้นสอง ชั้นสองความยากมันก็จะมีการที่แบบว่ามอนมันหลบได้อะ หลายเอ็มอยู่หลอกปะเนี่ย ไปเช็คราคาไม่ชัวร์เลยดี คุณอิสเลนเลยนึกว่ามันคุณอิสเลนนึกว่ามันไม่มีราคา ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ มันคือหมาเน่า มันคือหมาล่าไม่ใช่หมาเน่า หุย ได้หรอ หมาล่าก็เน่าแล้วตอนเนี้ย <laughs> ใส่ปลอกคอไม่ได้เลียตัว นี่ทุกคน มอนมันหลบได้นะ damage ก็จะประมาณนี้แหละ สนุกดี หุยทำไมการ์ด drop อะปกติไม่ drop เลยนะ คือแบบ เราอยู่นอกสายตาตั้งไกลอะ แค่ drop ก็ดีใจแล้วจริง ปกติไม่ drop แค่ drop ก็ดีใจแล้ว คือในนึกว่าแบบดวงของคุณหมดแล้วไม่หมดจะเอาอีก จะเอาอีกค่ะ คือจังหวะนั้นนึกว่ามีคนโยนก็เลยเก็บ เปิดเพราะตัวเปิดตัวแฟนแน่เลยใช่ไหม เปิดตัวแฟนมีรีโมทสั่งได้ดังใจคุณ <laughs> ไม่ต้องใช้เท้าปิดพัดลมค่ะ เพราะเรามีแฟนปิดให้ มันดีมาก มันดีมาก เดี๋ยวจะมารีวิว ตอนนี้รีวิวของในเกมก่อน เดินไปเรื่อยๆครับ การ์ดมัมมี่น่าจะแพงกว่านะจริงเหรอ นี่นะคะ เราพาพีทมา2ตัวค่ะ 2คนไม่ใช่2ตัว เราพาพีทมา2คนนะคะ เพื่อที่จะ จัดการกับเจ้ามอนนะ วันนี้ไม่เอา hunter มาแล้วเหรอ คืออะไร stream ไม่นานโอ้เนยอ่านตอนไหนอะ ตั้งแต่เมื่อไหร่อะคุณอุ๊ย OBB ดอบเอามาเปิดขอเปิด <laughs> เก็บไหนอะ อ้ายคุณสันติสุขเอา OBB ไปคือมัน drop จริงเหรอ เฮ้ยเราไม่ได้กดกำนะ เอามาเปิดทีวัดดวงแค่กล่องเดียวเอง ในเปิดอะไม่ได้อะไรได้ไม้ผี เปิดมาได้โปลิงเขียว น้อยอะไม่ได้เก็บจริงเหรอเอาในเก็บเหรอ ขอดูแป๊บ ไม่มี อุ๊ยจริงด้วยได้เก็บเดี๋ยวเปิด OBB ก่อน เนี่ยแหละเนยเฮ้ย เฮ้ยได้ไงอ่ะ อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ ผลึกโปร่งแสงขนาดเล็ก น้อยอ่ะรู้ว่าชอบสีม่วงไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ น้อยป้ะอย่างเงี้ยน้อยปะ ขำอะไรน้องฟิว โกรธแล้ว ทำหน้าแบบโกรธ หมาล่าทำหน้าโกรธทำเงี้ย <laughs> เหมือนจะกลัวนี่แป้ว น้อยอ่ะ เก็บมาแล้วแล้วยังไงต่ออ่ะ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ส่วนมากมีแต่ขยะนะอุ้ยงั้นเอาไปขายดีกว่า เอาไปขายดีกว่าเนาะ อุ้ย เดินมาเร็ว นี่นะใครอยากมาก็มาได้นะคะอยู่ชั้น2นะ มีการ์ด drop ด้วยเปิดได้ของ drop จากโปลิงเขียวอีกไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลยพอตีเราก็ไม่ได้อะไรเลย